สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับไฟฉายคาดหัวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า คลิปนี้นะครับจะไม่ได้เป็นการแนะนำพวกไฟฉายคาดหัวที่เราจะไป พกเข้าป่าหรือเที่ยวป่านะครับ แต่เป็น ไฟฉายคาดหัวที่ใช้กับหมวก safety นะครับ เพราะว่าผมได้เคยเข้าไปไล่อ่าน อะไรหลาย ๆ อย่างในพวกกลุ่มคนเล่นไฟฉายนะครับคนที่แบบชอบใช้ไฟฉายสะสมไฟฉาย นะครับ แล้วในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีคนอยู่หลากหลายอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรียกได้ว่าเกือบทุกอาชีพนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มนั้นที่เป็นคอรักไฟฉายเหมือนกัน แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็น ทีมช่างนะครับ <coughs> ทีมช่างทีมกู้ภัยนะครับ ทีม วิศวกรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมเคยลงรูปไฟฉาย ติดหมวก safety นะครับเผอิญผมมีหมวก safety อยู่นะครับ ติดไฟฉายลงไปอย่างนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์ทักเข้ามาหลายคนมากนะครับ หลายท่านมาก ถามว่าผมติดไฟฉายเข้าไปบนหมวก safety ยังไงนะครับ ให้ไฟฉายมันไม่เลื่อนหลุดนะครับ อันนี้มัน ค่อนข้างจะเป็นปัญหานิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยู่ ในต่างจังหวัดนะครับ ตามต่างจังหวัด เพราะว่าอุปกรณ์ safety เนี่ยมันค่อนข้างจะ หายากนะครับ ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ คืออุปกรณ์ safety พื้นฐานอย่างหมวก safety แว่นตา safety รองเท้า safety นะครับ ถุงมือ safety ที่ครอบหูนะครับ พวกนี้หาได้ ง่าย แต่ไอสิ่งที่ผมว่ามันหายากคืออะไร มันคือชุดนะครับ ที่มันจะเสียบเข้ากับตรงนี้ คือร่องตรงนี้นะครับ มันเป็นร่องขนาด3เซนติเมตร นะครับ คือหมวก safety ทุก หมวก safety ทุกชนิด ยกเว้นหมวก safety ที่เป็นทรงญี่ปุ่นนะครับ มันจะมี ร่องตรงนี้ผมก็ลืมชื่อเฉพาะมันนะครับ มันจะเป็นร่องมาตรฐานเลยขนาด3เซนติเมตร แล้วมันก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่เอามาติดได้ อย่างเช่นพวก earmuff ที่มันติดอยู่กับหมวกนะครับ มันก็จะมีสลักเข้ามาเสียบเข้ากับตรงเนี้ย นะครับ ฝั่งนี้และฝั่งนี้เพื่อที่เอาไอตัว earmuff เนี่ยเก็บขึ้นไปไว้บนหมวกนะครับ แล้วก็เอาลงมาครอบหูเวลาจะทำงานนะครับ ทีนี้ไอตัวที่ผมว่ามันค่อนข้างจะหาซื้อยากจริงๆเนี่ย มันคือตะขอคล้องไฟฉายคาดหัวนะครับ คือผมลองไล่ดูตามเว็บขายอุปกรณ์ safety หลายๆเว็บแล้วนะครับ เขาขายไฟฉายคาดหัวที่พร้อมกับหมวก safety อย่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีไอตัวที่เป็นชุดตะขอเกี่ยว นะครับ ซึ่งไอชุดตะขอเกี่ยวเนี่ยผมไปไล่ดูนะครับ มันมีอยู่2ชนิด 2แบบที่ผมเห็นนะ แบบแรกก็คือที่เป็นชุด ไซส์ตัวมาตรฐานเขานะครับ3เซนติเมตรตรงเนี้ย ใส่เข้ามากับช่องตรงนี้2ด้าน ด้านที่1แล้วก็ด้านที่2นะครับ รูปร่างตะขอมันจะเป็น ตะขอรูปตัว S ไม่ใช่ S ดิ S ใช่ มันเป็นตะขอรูปตัว S แต่ว่าเป็น S ด้านเดียวกันนะครับ ใครนึกภาพไม่ออกสามารถลอง search หาได้นะครับ เป็น ใช้คำว่า ตะขอคล้อง แว่นคาดหัว หมวก safety แล้วกันประมาณนี้เจอนะครับ คือมันจะใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะเอาตัวสายรัดของไฟฉายคาดหัวเนี่ยมาใส่นะครับ แต่ว่ามันราคามันค่อนข้างแพงนะครับสำหรับคนที่ทักผมมาในส่วนใหญ่จะเป็นพวก ทีมกู้ภัยหรือว่าทีม แบบ มูลนิธินะครับ ที่เขาจะต้องมีพวกอุปกรณ์ safety อย่างเงี้ยเขาติด เฉพาะไฟฉายคาดหัวลงไปนะครับ แล้วมันเลือกออกผม ขออภัยเมื่อกี้ผมพูดมีอันนี้หนึ่งอย่างใช่ป่ะ อีกอย่างหนึ่งมันจะเป็น ตะขอเกี่ยว อันนี้มันจะมา4อัน มันจะเกี่ยว เข้าไปใต้หมวกนะครับ 1 2 แล้วก็อีกด้านหนึ่ง 3 4 นะครับ เป็นรูปตัว S เหมือนกันนะครับ เกี่ยวแล้วก็ <coughs> มันจะใช้ความตึงของไอ้เจ้าสายรัดเนี่ยที่เป็นสายรัดยืดหดนะครับ ในการดึงให้ไอ้ตัวสายเนี่ยมันตึงแล้วตะขอก็จะรั้งกันไว้นะครับ ซึ่งมันก็มีราคาที่ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ใช้งานซึ่งถ้าใช้งานเป็นมาตรฐานโดยตรงเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ที่ผมพูดนะครับ ไอ้สายล็อก แว่นสายล็อก ไฟฉายคาดหัวมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ แบบซื้อมาใช้เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ได้มีตัวนั้นมาให้นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับไอ้ตัวที่เป็นตะขอล็อก ทีนี้มาเข้าเรื่องกันก็คือผมทำยังไงให้หมวกผม มันใส่ไฟฉายคาดหัวไปแล้วมันไม่หล่น นะครับ ก็คือผมใช้เทปตีนตุ๊กแก ง่ายๆเลยนะครับ คือเทปตีนตุ๊กแกเนี่ยซื้อไซส์ที่เป็นไซส์3เซนติเมตรนะครับ อย่างนี้ นะครับไซส์3เซนติเมตร แล้วผมทำยังไงผมมาแค่ตัด มันจะมีด้านที่เป็นขุยใช่ไหมครับไอ้ที่เป็นเส้นใยกับด้านที่เป็นตัวตะขอพลาสติกนะครับ ผมก็แค่ตัด นะครับ ให้ไซส์มัน ความยาวความสั้นแล้วแต่ถนัดนะครับ ลองปรับดูกับหมวก ผมก็แค่ตัดมานะครับ แล้วก็ เอามาติดกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เป็น ชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็แค่ ใส่ลงไปนะครับ อย่างนี้ คือตรงนี้จะเห็นช่องที่ผมบอกใช่ไหม ช่องขนาด3เซนตรงนี้นะครับ ผมมาแค่เอา ทำไอชิ้นแบบนี้2ชิ้นนะครับ อยู่ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง แล้ววิธีการใส่ก็คือผมก็ สอดตัวสายนะครับ เข้าไปด้านใต้มันอย่างนี้ นะครับ มันก็จะโผล่มาลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็เอาสายรัดหมวกของเรานะครับ ไปอยู่เหนือมัน นะครับ เอาสายรัดหมวกเราไปอยู่เหนือมัน แล้วเราก็ ติดนะครับ อย่างนี้ นี่นะครับ ติดลงไปอย่างนี้ มันก็อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะมีสายรัดคางใช่ไหมครับ อันนี้ มันก็อยู่เรียบร้อยนะครับ ไม่ร่วงไม่หลุดด้วย แต่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะห้อยนิดนึง แต่ว่าเวลาทำงานก็ไม่มีใครตีลังกาทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็อยู่กันอย่างนี้ ซึ่งไอ้เจ้าไฟฉายตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งหลายคนนะครับที่ผมดูมาในกลุ่มไฟฉายนะครับ เขาถอดสายออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้กาวสองหน้านะครับ ติดเข้ากับ ตัวแป้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดยึดไปกับหมวกเลยนะครับ หลายคนก็ทำแบบนั้นนะครับ แต่ผม ไม่ทำ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผมจะถอดไฟฉายตัวนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมทำอย่างนี้ก็คือผมสามารถถอดไฟฉายตัวนี้ ออกไป ใช้งานอย่างอื่นได้เมื่อผมต้องการจะถอดมันออกจากหมวกนะครับ แล้วก็ เมื่ออุปกรณ์ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมก็สามารถที่จะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วไฟฉายตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเห็นไหมฮะ อยู่บนหมวกเราไม่หลุดด้วยนะครับ DIY โดยการใช้ เทปตีนตุ๊กแกนะครับ ติดเข้าไปตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าใครที่ทำงานที่มีมาตรฐาน ความปลอดภัยระดับสูงมากๆนะครับ ก็ควรจะ หาซื้ออุปกรณ์ให้มันมาตรฐานกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ DIY นะครับสำหรับใครที่มีหมวกเซฟตี้แล้วต้องการจะ ติดไฟฉายคาดหัวเข้าไปบนหมวกนะครับ โดยที่งานนั้นต้อง ไม่มีข้อกำหนดเรื่องมาตรฐานอย่างเคร่งครัดนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเราใส่แค่หมวกเซฟตี้แล้วเราต้องการจะไปทำอะไรที่ไม่ใช่เฉพาะหรือเป็นการเฝ้าระวังขั้นสูง นะครับ คือ DIY ตรงนี้เนี่ย เทปตีนตุ๊กแกเนี่ยมันก็ สามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับในการซื้ออุปกรณ์ ซึ่งผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้วว่ามันเป็นอะไรที่หายากนะครับ ไอ ชุดเกี่ยวกับ ชุดเกี่ยว สาย คอสายไฟฉายคาดหัวนะครับ นะครับสำหรับต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อะไรที่ค่อนข้างจะหายากนะครับหรือว่าถ้าเราสั่ง มานะครับมันจะมีราคาที่ค่อนข้างแพง อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ช่วย ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแต่มันไม่ใช่อุปกรณ์มาตรฐานนะครับผมบอกก่อนมันไม่ใช่อุปกรณ์มาตรฐานนะครับมันเป็นการ DIY เฉยๆ นะครับใช้แค่นี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิว <coughs> นะครับการ DIY ไฟฉายคาดหัวนะครับติดหมวกเซฟตี้อย่างไรไม่ให้มันหลุดออกนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ